แล้วคืนนั้นทางพี่กู้ภัยอะค่ะ เขาได้โทรคุยกับแม่
อืม
แม่หนู
อือฮึ
ค่ะ คุณแม่หนูค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วโดยจากแม่เห็นว่าคนที่อยู่ใกล้หนู ณ ตอนนั้นก็คือแฟนหนูที่จะสามารถแบบมาอยู่ได้ มาอยู่ด้วยได้ภายในคืนนั้น เขาเลยได้มีการติดต่อไปหาแฟนหนูว่าแบบ แม่ แม่ขอได้ไหมว่าคืนนี้ขอให้มาอยู่กับปีใหม่ก่อน หนึ่ง คืน แล้วเดี๋ยวตอนเช้าแม่จะมารับกลับบ้าน
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วช่วงนั้นแม่เขาก็อยู่ในสายด้วยค่ะ แม่เขาก็เลยพูดมาว่า ถ้าก้าวขาออกจากบ้านไปก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลย
Club Friday.
บทเรียนรักจากความเจ็บ
ปีใหม่ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อา สวัสดีค่ะ ตั้งแต่เราคบกันมาเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เรียนเลยค่ะ อยู่ อยู่หอเดียวกัน ออกมาทำงานก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่ค่ะ หนูค่อนข้างที่จะแบบสนิทกับแม่เขา มีอะไรก็จะปรึกษาแม่เขาตลอด จุดพีกมันจะมาอยู่ตรงที่ว่า เหมือนเราอยู่กันมาดี ๆ แล้วหนูไปจับได้ว่าแฟนนอกใจ
ค่ะ
หนู ค่ะ หนูเลยเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษาแม่เขา อะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนแบบเขาก็ยังไม่ยอมรับ เขาก็ยังแถอยู่ว่าเลิกกันไปแล้ว ถึงไปคุยกับคนอื่น ทั้งที่แบบว่าก็ยังอยู่กันปกติ
อ้าว แล้วเลิกกันไปแล้วนี่คือทำไมเขาถึงคิดว่าเลิกกันไปแล้วล่ะคะ?
ก็ช่วงตอนเช้าทะเลาะกันค่ะ มันเป็นช่วงทะเลาะกันค่ะ
อา แล้วทะเลาะกัน แล้ว แล้วนานไหมกว่าจะคืนดีกันคะ?
ไม่นานค่ะ ภายในวันนั้นเลยค่ะ ก็ดีกันปกติ
ฮะ แล้วเอาเวลาตรงไหนไปมีคนใหม่ ในระหว่างวันนั่นเหรอคะ?
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วในที่สุดก็จับได้ว่า เออ ตอนที่ทะเลาะกันไม่กี่ชั่วโมงนั้นนะ เขาไปมีคนอื่น
ใช่ค่ะ ก็เลยไปปรึกษากับแม่เขา
ครับ
แล้วด้วยความที่แบบเขาก็โกหก แล้วแม่เขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าแบบ "เรื่องแค่นี้เองให้อภัยไม่ได้เหรอ?" ก็เลยแบบถามเขาว่า "แม่คิดว่ามันคือเรื่องแค่นี้จริง ๆ เหรอ?" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคืนนั้นปุ๊บ เราก็แยกกัน หนูก็อยู่หอ เขาก็กลับบ้าน แต่ว่าก็ไม่ไกลกันมากค่ะระยะทาง แล้วด้วยความที่แบบมันมีความเครียดสะสมผ่าน
อืม
ๆ มา แล้วก็ด้วยกับ บวกกับพฤติกรรมของเขาที่ ที่เขามีการติดการพนัน
อืม
แบบนี้ด้วย ใช่ค่ะ เขาจะติดพนันออนไลน์ค่ะ เวลาเขาเล่นเขาแบบเหมือนผีเข้าเลย แบบเนี้ยค่ะ ไปยืมคนนู้นคนนี้มา สุดท้ายก็กลายเป็นเราต้องแก้ปัญหาด้วยการที่แบบต้องไปคอยชดใช้หนี้สินให้เขา
โอ้ แม่เขาก็ยังโอเคว่าลูกเขาพนันแค่นิดเดียวเองอีกเปล่าคะ?
เรื่อง เรื่องนี้แม่เขาค่อนข้างที่จะไม่ชอบ วิธีของเขาคือเขาจะบล็อกหนีหายไป ไม่ส่งเงิน ไม่ส่งเสีย แต่สุดท้ายภาระมันก็มาตกที่หนู เพราะว่า
หนูเป็นแฟน
คนมัน ใช่ใช่ค่ะคนมันอยู่ด้วยกันแล้วด้วยความที่แบบเป็นคนใจอ่อนมากค่ะคือแบบเห็นคนอดไม่ได้เราได้ตกลงแยกทางกันไปปุ๊บแล้วหนูมีความเครียดสะสมอยู่แล้วหนูค่อนข้างที่จะหลุดแล้วแบบสติแตกมากค่ะเหมือนแบบเราเพิ่งเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เรารับมือไม่ได้วันนั้นหนูเลยแบบจบชีวิตเลือกที่จะจบชีวิตค่ะแต่ว่ารอดมาได้เพราะแบบว่ามีคนเข้ามาเห็นมีเพื่อนเข้ามาเห็นแล้วคืนนั้นทางพี่กู้ภัยอะค่ะเขาได้โทรคุยกับแม่แม่หนู
อืม อือฮึ
ค่ะ คุณแม่หนูค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วโดยจากแม่เห็นว่าคนที่อยู่ใกล้หนูนะตอนนั้นก็คือแฟนหนูที่จะสามารถแบบมาอยู่ได้มาอยู่ได้ได้ภายในคืนนั้นเขาเลยได้มีการติดต่อไปหาแฟนหนูว่าแบบแม่แม่ขอได้ไหมว่าคืนนี้ขอให้มาอยู่กับปีใหม่ก่อนหนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวตอนเช้าแม่จะมารับกลับบ้าน
ค่ะ
นะคะแล้วช่วงนั้นแม่เขาก็อยู่ในสายด้วยค่ะแม่เขาก็เลยพูดมาว่าถ้าก้าวขาออกจากบ้านไปก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยซึ่งณตอนนั้นความสัมพันธ์หนูกับแม่เขาก็ยังปกติอยู่นะคะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วตอนนั้นใช่ค่ะพอหนูได้รับเรื่องได้รับรู้ตรงนี้มาว่าเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บหนูก็เริ่มมีความรู้สึกไม่ดีแล้วเพราะแบบว่าหนูไม่เข้าใจเหตุผลเขาว่าทำไมถึงเขาให้เลือกตอนนั้นทั้งที่แบบว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้ทะเลาะกันเพราะแม่เขาหรืออะไรแบบนี้แต่คืนนั้นแฟนใช่แต่คืนนั้นแฟนเขาก็ยอมยอมออกมานะคะแต่หนูไม่รู้ว่ากับแม่เขาเป็นยังไงเขาก็ยอมออกมา
อืม อา เขามาดูแลหนู ซึ่งจริง ๆ เขาก็ต้องควรออกมาค่ะ
ค่ะแล้วระหว่างที่นอนโรงพยาบาลค่ะแม่เขาได้ได้บล็อกเฟซเขาไปค่ะได้บล็อกอ่ะบล็อกไปปุ๊บหนูก็หนูก็ไม่รู้เหตุผลสาเหตุหรืออะไรเหมือนกันค่ะทีนี้
ใค ใครบล็อกเฟซใครนะครับผม?
คุณแม่คุณแม่ของเขาอะค่ะบล็อกเฟซแฟนหนูไปคืนนั้นแล้วหนูก็เลยออกจากโซเชียลไปเลยค่ะหนูก็ปิดการติดต่อจากทุกคนไปรวมถึงแม่เขาด้วยแล้วทีเนี้ยแม่เขาเหมือนเข้าใจว่าเราไม่เคารพเขาเลยแบบไม่ติดต่อไปเหมือนปิดกั้นการติดต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะแต่ด้วยนะสุขภาพจิตตอนนั้นคือเราไม่ได้ติดต่อใครเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเขาก็มองว่าเราเป็นเด็กไม่น่ารักนะไม่เคารพเขา
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาคิดแบบนี้อะครับผม?
เขาพูดกับลูกลูกเขาอะค่ะมันจะมีช่วง
แล้วลูกเขาก็มาเล่าให้เราฟัง
ใช่ใช่ค่ะพอหนูออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็ใช้ชีวิตกันปกติโดยที่ไม่ได้มีแม่เขาค่ะมาประมาณ
อืม
สามสี่ เดือนค่ะทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมก็มีฝั่งครอบครัวหนูค่ะที่คอย support เขาอยู่แล้วเราทะเลาะกันกับแฟนหนูทะเลาะกันกับแฟนค่ะแล้วโดยปกติหนูจะเป็นคนที่ปากร้ายมากเวลาหลุดก็คือแบบค่อนข้างที่จะพูดแรงค่ะพูดแรงและเขาเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแม่เขา
ค่ะ
แล้วแม่เขาก็พูดขึ้นมาว่าเหมือนเป็น feel ยุอะค่ะเลิกเลยออกไปอยู่หอกับเพื่อนเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะเลิกเลยปุ๊บเหมือนหนูก็ไปเห็นข้อความนั้น
อืม
หนูเลยใช้ account แฟนค่ะโทรไปถามเขาประมาณว่าทำไมทำไมถึงแม่ พูดประมาณแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่เหมือนเขาแบบไม่ไม่ได้ยอมรับว่าเขายุให้เลิกเขาก็พูดมาว่าก็แม่แม่ก็สอนไปตามภาษาแม่ว่าถ้าลูกไม่ไหวก็ออกมานะอะไรเงี้ยแต่คำพูดในที่หนูเห็นมันค่อนข้างที่จะแรงค่ะมันไม่ได้เหมือนคำที่เขาสอนหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
ค่ะ ที่สุดแล้วตอนนี้หนูกับแฟนเลิกกันไหมคะ?
ตอนนี้แยกกันอยู่แล้วค่ะ เหมือนมันมีหลายเรื่องราวมาด้วยค่ะ ทั้งเรื่องการพนันแล้วก็เรื่องแม่แม่เขาก็ยังมีแบบมาว่ามาอะไรอีกอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ มันจะมีแบบหนักกว่านี้อีกค่ะที่แบบว่าได้คุยกันจังๆกับเขา
อืม
อืม พี่กลับรู้สึกว่าหนูโชคดีจะตาย
เออ พี่ก็รู้สึก
<chuckles>
ตั้งแต่
ใช่ค่ะ
จริง ๆ
ตั้งแต่เริ่มต้นมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เล่ามาเนี่ย
ค่ะ
พี่อยากจะพูดเลยว่าออกมาเลยค่ะ
ค่ะ
ออกไปเถอะ
ใช่
ตั้งแต่แรกแล้วอะ
<chuckles> ต้องบอกว่า
ใช่
ปีใหม่หนีไป ปีใหม่
<chuckles>
การอยู่กับคนที่ติดพนัน จนหนูบอกว่า เฮ้ย เวลาตอนที่เขาติดเหมือนผีเข้าเลยอะ แล้ว แล้วดูนะ
ใช่
เวลาที่แม่เขารับผิดชอบลูกเขาอะ ติดพนันเสร็จปั๊บ เออ ๆ ฉัน ฉันบล็อกการให้เงินนะจ๊ะ เขาก็ต้องมาอาศัยเงินหนู
แค่นั้นพี่ไปแล้วจ้ะ
<chuckles>
<chuckles>
เนาะ เพราะหนูยังต้องมา support เขาอีกขนาดไหน ไหนจะพ่อแม่เรา
อืม
แล้ววันที่หนูไปคิดฆ่าตัวตายวันนั้นเนี่ย จะด้วยภาวะจิตใจหรืออะไรก็ตามที
ค่ะ
พี่ไม่เห็นด้วยกับจุดนั้นเลย แต่จุดนั้นพอหนูรอดมาได้
ค่ะ
หนูเห็นไหมคะว่าเขาได้รู้สึกรู้สมกับการที่หนูจะจากไปจริงเหรอ
อืม
ยังต้องให้แม่เราโทรไปร้องขอว่าช่วยมาดูแฟนหน่อยได้ไหมวันเดียวก็ยังดี เดี๋ยวก่อน แฟนกันเขารักกันไม่ใช่เหรอ แฟน
ไม่เห็นต้องขอเลยมันต้องมาทันท
ใช่มันเป็นเรื่องปกติอะ
ี
ใช่เปล่าคะเพราะนั้นพี่ถึงได้บอ
อืม
ใช่
กว่า แหมบุญจริงๆเลยนะ ที่แม่เขายุให้ ให้ลูกเขาเลิกกับหนู
อืม
เพราะจริงๆอะ ถ้าพี่เป็นแม่หนู พี่จะยุให้เลิกก่อนอีก
<chuckles> จริง
ใช่
เออ
ถูกอะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ปล่อยเขาเถอะ
ค่ะ
ให้เขาไปเป็นภาระของโลก แล้วก็ไปเป็นภาระของคนอื่นต่อ ให้แม่เขารับผิดชอบชีวิตเขาเอง
ใช่
อยากให้เลิกกับฉันนัก อะ ลองดูซิ แล้วเดี๋ยวแม่แกก็บล็อกแกเองอะ
พอแม่ไม่ไหวแม่บล็อก
เออแม่ที่ไหนวะบล็อกลูก คือคนเราชอบหาคนผิดน่ะนะคะ
ค่ะ
เขาอาจจะมองเห็นว่าลูกฉันแย่ เพราะคบกับอีนี่แหละ
อือฮึ
เป็นไปได้จริงๆ
อ่าหรืออย่างน้อยคบกับอีนี่แล้วไม่เห็นดีขึ้น
ค่ะ
เรื่องของมัน มันคบกัน มัน
อืม
ชีวิตมันแย่ มันจัดการกับมัน ก็ให้มันไปใช้หนี้ของมันเอง เข้าใจป่ะ คือเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นก็ได้ ซึ่งไม่ต้องไปเสียเวลาแก้ตัวค่ะ
อืม
ปล่อยเขา แต่หนูไม่ต้องแบก
อืม
ไม่ต้องแบกรับสิ่งนี้
ค่ะ
ใช่
คือพี่ว่ารักกันช่วยกันได้นะ แต่ถ้าเกิดช่วยกันแล้ว แล้วรู้สึกว่าทำไมคนกลางดูไม่พยายามทำอะไรให้มันดีขึ้น พี่ขอให้บอกว่านี่คือมันเป็นสัญญาณอันตรายของเรา
อืม
ค่ะ
อย่าเป็นรักแท้คือการให้อย่างเดียว เราต้องเลือกคนให้ด้วยค่ะ ว่าแบบ เฮ้ย เขาควรค่าจะได้รับสิ่งนี้หรือเปล่าด้วยอะ
อืม
ใช่ไหม ดีนะบ้านหนูตั้งชื่อหนูว่าปีใหม่ ไม่ <laughs> ไม่รู้สิพี่มีความรู้สึกว่าหนูสามารถเริ่มต้นใหม่
New beginning ค่ะ น้องปีใหม่ยังไปหาคุณหมออยู่เปล่าจ๊ะเรื่องที่เป็นซึมเศร้าอ่ะจ๊ะ
ยังรักษาอยู่ค่ะรักษาต่อเนื่องมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ
โอเค อ่ะโอเคครับ
อ่า
ดูแลตัวเองนะ
แต่โรคนี้หายได้ค่ะรับรองแล้วก็ทานยาอย่าเพิ่งแบบไปลดยาเอง
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยหนูไม่เป็นแล้วค่ะลดยาเองไม่ได้นะ
ครับ
อืม
ค่ะ
นะคะ นะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
บทเรียนรักจากความเจ็บ